ครับสวัสดีครับอยู่กับผมแฮ็กบ่าวดอยเหมือนเดิมเช่นเคยครับ วันนี้พามาดูนำเสนอครับไม่ใช่พามาดู พามาดูแหนบครับ ของประมาณสามตันห้าครับ ลมนี่เติมประมาณร้อยสิบครับกระทะเดิมครับเพลาเดิมครับอันนี้แหนบผมจัดเองนะครับพอได้ไหมครับ หนึ่งสองสามสี่ครับ ลงไม่เยอะครับดูครับทรงครับได้ไหมครับ เพิ่งหัดทำครับ ครั้งแรกครับ ดูครับ แต่ไม่ใช่ย่อนะครับ แบบ ขับสบายๆครับ เดี๋ยวรีวิวตอน ขับรถเปล่าให้ดูครับว่าจะนิ่มขนาดไหนครับ ประมาณนี้นะครับ พอได้ไหมครับสามตันห้าครับ เบาๆชิวๆครับไม่เบาแล้วครับ หนักเหมือนกันครับ ส่งได้ไหมครับ ประมาณนี้ครับ ทางขึ้นบ้านไม่ต้องเป็นห่วงครับเขาครับดันอย่างเดียวครับ ทรงก็จะประมาณนี้แหละครับ ทรงลึกๆหน่อยครับ แต่แหนบ นี่จัดเองนะครับ <laughs> ภูมิใจนำเสนอมากเลยครับ ทำเองครับเดี๋ยวผมรีวิว รีวิวตอนที่ว่ารถเปล่าให้ดูครับว่าจะนิ่มขนาดไหนครับ หน้าก็จะลอยๆหน่อยครับ รอยเยอะไหมครับรอยเยอะเลยครับ โอ้ข้างหลังประมาณห้านิ้วครับ แต่ข้างหน้านี่โอ้โหเป็นสิบนิ้วครับ เพราะว่าหน้าไม่ได้โหลดครับ ประมาณนี้แหละครับ หน้าก็จะเชิดหน่อยไม่หน่อยแล้วครับเยอะเลยครับเวลาเราขับรถหนักนี่ก็จะ บังคับยากหน่อยครับทรงก็จะประมาณนี้แหละพี่ โอเคครับสนใจ สอบถามได้ครับ สนใจส่ง <laughs> จัดไปตามใจชอบครับโอเคเดี๋ยวรีวิวรถเปล่าให้ดูครับ